สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้มาในหัวข้อขุนช้างตะโกนลั่น หนุมานลงดงหลวงแล้ว เรามาติดตามกันต่อเลยนะคะ เราก็ได้รับฟังข่าวจากหลายๆช่องเลยนะคะ เป็นการโหมโรงโหมกระหน่ำข่าวออกมาเป็นระยะระยะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย มาจากช่องขุนช้างช่องเดียวค่ะ ที่นั่งพูดมโนไปว่าหนุมานจะลงโดนแน่ งานนี้ดาราโดนแน่ แต่ก่อนจะมาฟังคลิปเสียงที่ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ความเห็นไว้นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เครือข่ายมาแล้วของเราให้ครบทุกช่องเลยนะคะ แล้วเรามาฟังกันค่ะว่าสิ่งที่ขุนช้างมโนนั้น ท่านผู้ใหญ่ท่านนี้มีความเห็นว่าอย่างไรค่ะ
Wow.
ปู่ว่าปู่มีความคิดเห็นยังไง กับไอ้คลิปที่ส่งมาให้ปู่ดูที่มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์มา อะไรเขาจะจับเนี่ยนะ แต่คลิปของบุคคลคนนี้พูดเนี่ยนะ โอ้ยปู่บอกตรงๆนะ ปู่เลิกให้ความเชื่อถือมานานแล้วนะลูก ผิดไหมเขาก็ไม่ผิดละลูกเพราะเขามีสิทธิ์ที่จะพูดได้วิพากษ์วิจารณ์ได้เขามีช่องทางพูดเขาก็พูดไปก็เหมือนเราเนี่ย มีช่องทางพูดแล้วก็พูดไป ฉะนั้น เขาไม่ผิดหรอกนะเขาจะพูดยังไงก็เรื่องของเขาแต่ความเชื่อถือสำหรับปู่ฟังแล้ว ปู่เลิกฟังเลิกนี่มานานแล้วเลิกนี่มานานแล้วแต่ปู่ก็ไม่ได้โทษว่าเขา ดีเขาชั่วเขาผิดเขาถูก แต่ปู่ไม่เชื่อถือ ที่ไม่เชื่อถือก็ตั้งแต่โน่นแหละ ตั้งแต่ไหนตอนแรกๆเข้ามาคดีนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ดูเขา จริงจัง กับหลักฐานพยานที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ออกมา เช่นก้านมะยมมั่งรอยแผลโน่นรอยแผลนี่ ดูเหมือนจะมีน้ำหนักเหมือนเขาจะเอาจริง แต่สุดท้าย พอตำรวจไม่เล่นด้วย เขาก็แถไปทางอื่นซะ ถ้ามันเป็นจริงถ้าคนรู้จริงเห็นจริงเนี่ย เขาต้องยังยืนยันคำเดิมที่ตัวเองค้นพบมาเจอมาหลักฐานนี่มาสู้ความกับตำรวจว่าเรื่องนี้นะมันเป็นอย่างนี้ แต่นี่เขาก็ปล่อยทิ้งเมื่อตำรวจไม่เล่นด้วยเขาก็ปล่อยหลักฐานเหล่านั้นทิ้ง แสดงว่าหลักฐานที่เขาพูดมาก็เกิดจากมโน จากวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเราทั่วไปเนี่ยอย่างปู่ก็เคยมโน ก็ขึ้นไปเหมือนกันวิพากษ์วิจารณ์ไปมันน่าจะอย่างง้นมันน่าจะอย่างนี้ ตามเหตุตามผลตาม ข่าวตามวิเคราะห์กันมา ฉะนั้น มันก็เลยไม่เชื่อถือ แล้วก็มาอีกหลังๆมาเนี่ยก็อะไรอีกอ่ะ ก็ดูพฤติกรรมแล้วก็เหมือน เหมือน เข้าไปโดย ไม่ได้มีเจตนาที่จะ อะไรที่จะเน้นหนักอะไรนักหนา ก็เพียงพูดลอยๆไปตาม เกม ตามที่ตำรวจรู้ข่าวมาว่าตำรวจจะจับอย่างโน้นจะทำอย่างนี้หรือรู้อะไรไป ก็พูดตาม เหมือน ลักษณะโฆษกอะนะโฆษกละครจะออกแสดง ลิเกจะออกแสดงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย โฆษกก็จะพูด <laughs> พูดเป็นให้ได้อรรถรส เสริมเข้าไปในลักษณะนั้นไงลักษณะคลิปนี้ก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะ เหมือนกับเสริมให้มีรสชาติในการฟังให้คนเชื่อถือในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น คดีเนี่ยมันเป็นคดีเนาะ มันเป็นการคาดเดา ถ้าสมมุติว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขาพูดออกมาเนี่ย ส่วน ดีก็จะเกิดขึ้นกับเขาเขาคิดนะ จะเกิดขึ้นกับเขาว่ากูรู้ นะ รู้แล้วเนี่ยถึงได้กล้าพูดกล้านี้ไปเหมือนละครเนี่ย ลักษณะนั้นแต่ถ้าเกิดพลิกแพลงไม่เป็นไปตามแผน ไม่เป็นไปตามคำพูดของเขา เขาก็มีทางออกของเขาอยู่เหมือนที่แล้วมาเนี่ย เป็นแผน อย่างโน้นอย่างนี้เป็นจิตวิทยาหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่สปิริตที่เขาจะเอาคำพูดเขาได้เนี่ยลูก ฉะนั้นปู่เลยไม่ให้ความเชื่อถือ
ส่วนท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็เหมือนเดิมค่ะ เขียนลงมาใต้คลิปเลยค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าเราชอบไหม ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ